สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราจะชวนมากิน บ่าบิ่นมะพร้าวอ่อนค่ะ นี่เลยค่ะมีสามไส้นะคะมีมะพร้าวมี อ่ามันม่วงมะพร้าวแล้วก็มีข้าวโพดค่ะ แล้วร้านนี้เขาจะแถมนี่ด้วยค่ะ ซอสจิ้มเป็นซอสเอ่อกะทิค่ะ เดี๋ยวจะชิมให้ดู นี่เลยจ้า อืม อร่อยมากเลยทุกคน ตัวซอสก็อร่อย ตัวบะหมี่ก็อร่อย อืม มากินด้วยกันนะคะ ซอสเยิ้มๆ อร่อยมากเลยค่ะทุกคนนะคะ